ร่วมเช็คอินโดยธัญพืชตราไร่ทิพย์
หืม อากาศหนาวๆได้จิบชาร้อนๆนี่ฟินมาก
นี่ คุณจอยครับ
หืม
คุณจะมาชิลมาฟินกับอากาศคนเดียวไม่ได้ เราต้องชวนคุณผู้ชมมาชิลกับเราด้วย
อ่า
อ่ะสวัสดีครับเปรี้ยวปากมาแล้ว
สวัสดีค่ะ เปรี้ยวปากมาแล้ว ต้อนรับนะคะ เช้าวันเสาร์ด้วยอากาศเย็นๆที่เขาใหญ่ค่ะ
ลมเย็นสบายลมหนาวดีนะเรามาเติมความสุขเติมพลังก่อน
ค่ะ
จะได้มีพลังไปตลอดทั้งปีเลยที่สำคัญคือที่เขาใหญ่เนี่ยก็จะมีอีเวนต์กิจกรรมรับลมหนาวกันเยอะแยะด้วย
เออ ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกว่าหนึ่งใน checklist นะคะ ที่จอยจะต้องมาเลยก็คือที่นี่ค่ะ ที่ Lacol Khaoyai นะคะ ที่นี่ค่ะเขาจะมีนี่ค่ะ ข้างหลังเราเลย เป็นโดมใสสไตล์แบบโรแมนติกที่ private สุดๆ ค่ะ
ทีมงานส่งสคริปต์อะไรให้คุณล่วงหน้าว่าทำไมคุณแต่งตัวมาตามธีมตลอดเลยเนี่ย
นี่คือเราไม่ได้ตั้งใจนะ
อ๋อนี่บังเอิญ
คือแต่งแบบชิลๆมาเลย
อ๋อ
อื
โอ้ดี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 
ม ซึ่งจะบอกว่ายังไงรู้ไหมถ้าเกิดว่าคุณอยากจะแบบว่ามาโรแมนติก
ครับ อืม
private แบบนี้นะ คุณจะต้องจองด้วยนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณจองปั๊บจองไม่ได้เขาก็จะมีโดมที่เป็นโชว์รูมที่เอาไว้ให้สำหรับถ่ายรูป
ครับ อืม
ซึ่งตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่แบบอาหารเราจะพร้อมและโดมเราพร้อมด้วย คุณเตรียมถ่ายรูปเลย
เดี๋ยวนะแล้วชาแล้วคุณไม่ให้ผม enjoy กับชาหรือว่าอะไร
ให้หมดเวลาแล้วเต๋อถึงเวลาแล้วเขาเป็นคิว
ผมเพิ่งเดินมานั่งเมื่อกี้
อ่ะคุณมาช้าเอง
ผมก็ยืนเอ้า คุณจอย
เป็นยังไงล่ะ
เฮ้ยร้านสวยมากคือมองเห็นวิวแบบภูเขาเห็นอะไรแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยอะ
ใช่แล้วคือที่ร้านนะคะเขาตกแต่งเป็นสไตล์แบบ
โอ้
European ค่ะ คือได้รับแรงบันดาลใจมาจากร้านอาหารที่ลอนดอนแต่ว่าเขาเพิ่มดอกไม้มาเพื่อให้ดูมีความเป็นเขาใหญ่เข้าไปอีก
ครับ อืม โอ้โห สวยจริงๆ
อ่ะ
ชื่นชมคุณเลยที่จองไว้นะวิวมันดีมากด้วย
ไม่ใช่จองแค่โดมนะคะ
จองอะไรด้วยฮะ
จองอาหารไปด้วยคุณดูอาหารนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยอลังการมากเซตอะไรเนี่ย
มีทั้งสไตล์เป็นอังกฤษ
โอ้
ฝรั่งเศส
โอ้
อเมริกัน ครบหมดทุกอย่างค่ะ
เยี่ยมเดี๋ยวเราเริ่มลงมือกันเลยดีไหมฮะ
เริ่มเลยค่ะของคุณ
ครับข้างหน้าผมตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับอันนี้คือ
ค่ะ
fish finger sour cream
อืม
จะเป็นปลากระพงชุบแป้งทอดนะครับโอ้โหดูดูน่ากินมากน้ำจิ้มเขาที่เป็นซอส dip เนี่ยครับมันจะเป็นแบบเหมือนมีหอมเจียวอยู่นั้นด้วย
มาถึงของจอยบ้างภูมิใจนำเสนอมากอะซุปหัวหอมสไตล์ฝรั่งเศสค่ะ
ครับ
คือรสชาติเขาอะจะบอกว่ามันรสชาติมันเข้มข้นมาก เขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับพายแล้วก็เบคอน
ครับ
คือก็จะเป็นซุปหัวหอมที่รสชาติจัดจ้านอยู่แล้วอะ
อืม
มันก็เอาข้าวหอมไปเคี่ยวจนแบบน้ำเป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ย คือดีมาก กลมกล่อมอยู่แล้วนะ แต่ว่า
ครับ
จอยขอเพิ่มความเผ็ดร้อนด้วยพริกไทยขาวไร่ทิพย์ก่อน
อ่าเอาสิ
อืม นี่ค่ะใส่พริกไทยขาวไร่ทิพย์ไปมันจะได้เพิ่มความเผ็ดร้อนของซุปหัวหอมขึ้นมาอีก
โอ้โห ครับ อืม
แล้วคือพายเขาก็คือหอม แล้วก็มีเหมือนแบบเป็นเนื้อแบบเหมือนเบคอนด้วยอ่ะ
ครับ อ๋อ
แนะนำว่าคุณผู้ชมต้องสั่งซุปหัวหอมคือดี
อ่ะคุณลองคุณลอง ลองที่พอปึ๊บ เป็นไง
อืม ใช่มาก
ใช่มาก
มันเผ็ดร้อนขึ้นมาเลย
นี่เป็นการเพิ่มอีก
อื ม
layer หนึ่งให้กับรสชาติเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะผมจะลองทานของผมอันนี้เป็น main course ของผมนะครับ Lacol LampRack นั่นเอง
ค่ะ
ก็จะเป็นซี่โครงแกะอบสมุนไพรนะครับแล้วก็ทานกับเอ่อเป็นมันฝรั่งผัดเนยแล้วก็จะมีซอสที่เป็นซอสฟักทองด้วยแล้วก็มีซอสไวน์แดงด้วยเฮ้ยคือตัวตัวแกะเขาหมักแบบสมุนไพรมารสชาติกำลังดีเลยครับแล้วไม่คาวเลย
ค่ะ อืม
ไม่มีกลิ่นสาบเลย
อืม
ทำมาดีมากครับแล้วก็ทานกับพวกแบบที่เป็นซอสเขาอะคือซอสเขาเข้มข้นมากอร่อยมากทานเข้ากันได้ได้ดีมาก
ค่ะ แล้วอย่างของจอยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้มันกุ้งซอสมะเขือเทศซึ่งกุ้งเนี่ยนะคะคุณ
โอ้ชื่ออลังการ
เขาเอากุ้งมาจากสุพรรณบุรีเลยทำมาเป็นสไตล์แบบกุ้งเผา
ยังไงครับ อืม
มีมันเยิ้มๆด้วย
อ๋อ
ทานกับสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศคือมันเข้ากันดีมาก
อื้อหือ
แล้วรสชาติเขาทำแบบเข้มข้นกำลังดีทุกอย่าง
อืมเฮ้ยแล้วบรรยากาศตอนนี้คือเหมาะกับการมาทานกับแบบคู่รักมากเลยโรแมนติกมากพระอาทิตย์กำลังตกนะแบบช่วงนี้กำลังเย็นๆทุกอย่างนี่แบบ perfect มากขอแค่เปลี่ยนคนตรงข้ามทุกอย่าง
จริงคุณต้องมาใหม่อีกรอบเลยอ่ะ คุณต้องมีรูปมุมนี้ มันใช่สำหรับคุณมาก คุณต้องจอง
คุณไม่มามั้งเหรอไม่
ไม่รู้จะมากับใครอ่ะ
อุ๊ยตายแล้วตายแล้ว อ้อนออกสื่อเหรอตายแล้ว
<laughs>
ต้นไม้ต้นนี้งอกแต่ใดมาครับ
มันอยู่ตั้งแต่แรกเราไหมคะ
มันเขาเรียกว่าอะไรครับสิ่งนี้
อันนี้นะคะเป็น tea ดินเนอร์ค่ะ เขาก็จะเป็นแบบชาดอกไม้
อืม ครับ
ที่ไม่มีคาเฟอีนนะคะ แล้วก็มีของหวานเนี่ยหลายอย่างมาก
อืม อ่ะฮะ ครับผมเริ่มจากฝั่งผมก่อนแล้วกัน
ค่ะ
อันนี้เป็นสโคนนะครับซึ่งสโคนเนี่ยก็ทานกับเอ่อแยมเบอร์รี่แล้วก็มัสคาโปนให้เลือกได้
อืม ค่ะ
เป็น homemade ด้วย
ของจอยเนี่ยก็จะมีเป็นครีมบูเล่ค่ะ
ครับ
ซึ่งดูดิ ใส่ดอกไม้มาน่ารักมาก
เหมือนว่าจะเป็นทรัฟเฟิลด้วยป่ะฮะ
อืม
ใช่ไหม
มีทัฟเฟิลด้วยแล้วก็คุณต้องตบชานิดนึงชาดอกไม้
อืม ครับ เฮ้ยเนี่ยนี่หลับสบายใช่ป่ะ
ใช่หลับสบายแล้วคือสดชื่นขึ้นมาเลยอ่ะ
อ๋อไหนดิ
เห็นปะมันร้อนๆอุ่นๆอ่ะ เอ้ยหลับเลยเหรอ เวอร์มาก
ฮะโอ้โหเออแต่มันแบบมันรู้สึกผ่อนคลายนะมัน
เออ
relax
คุณผู้ชมสามารถจองมาได้เลยนะคะโดมค่ะ
ครับ
ก็จะมีอยู่สามโดมที่จองได้นะคะเขาจะมีสองรอบค่ะ
อืม
นั่นก็คือ
ครับ
รอบห้าโมงถึงทุ่มครึ่งแล้วก็สองทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งแต่จองไม่ได้ไม่เป็นไร
อืม ครับ
เพราะว่าทานด้านนอกได้แล้วก็มาถ่ายรูปเฉยๆได้ด้วย
ครับ ครับ อ๋อแต่ไฮไลท์ของที่นี่ยังไม่หมดเท่านี้ครับ
ค่ะ
มีโซนตรงนั้นด้วยนั่นคือโซน
อืม
Lacol Cinema ครับ
ค่ะ
Lacol Cinema ก็จะเป็นโรงหนังแบบกลางแจ้งที่แบบสามารถนอนดูดาวไปด้วยดูหนังไปด้วยได้เก้าอี้จะเป็น
โอ้ย
bean bag เขาจะเปิดด้วยกันสองรอบนะครับรอบทุ่มหนึ่งกับรอบสามทุ่ม
อ่ะ
ครับทุกวันเลยโซนหมดแค่นี้ยัง
ยังค่ะ
ยังมีอีกเหรอ
ก็จะเป็น Lacol Winter Garden นะคะเขาก็จะมีเป็นแบบ
ครับ
cinema สำหรับเด็กนะ
อืม อืม
แล้วก็จะมีเป็นแบบดนตรีสด
ครับ
มีซุ้มอาหารขาย
อืม
และสำหรับใครที่มีน้องหมาน้องแมวนะคะ สามารถพามาได้ด้วยแต่เขาจะเปิดประมาณศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดยาวค่ะ
เอ้าเหรอ อื ครับดีมากเลยครับก็วันหยุดแบบนี้ก็คือถ้าสมมติว่าอยากจะมาพักผ่อนมาชิลๆบรรยากาศดีๆแบบโรแมนติกอย่างนี้ก็มาได้นะครับที่
ค่ะ
Lacol Khaoyai นะครับอยู่ในโรงแรม Lacol Khaoyai เลยนะครับอยู่ที่ถนนธนะรัชต์อำเภอปากช่อง
อืม ตอนนี้ขอแบบชิลๆกับอาหารและบรรยากาศก่อนนะคะ
ดีครับตามสบายเลยคุณผมผมก็จะชิลในโซนของผมเหมือนกัน
เหมือนแบบไม่ได้มาด้วยกัน
ได้เราก็มาด้วยกันแน่แจมแจม
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์
อืม โอ้โหนี่คุณจอยครับ
คะ
คุณดู enjoy กับ moment ตอนนี้มากเลยครับเนี่ย
เฮ้ยคือเรา happy มากเลยอะกับแบบดูดิ
ฮะ
feel สวนดอกไม้ภูเขาอากาศเย็นเย็นลมสบายสบายหนาวนี้ต้องมาเขาใหญ่จริงๆอะ
อืม จริงครับและที่สำคัญควรจะต้องมาที่นี่ด้วย
ค่ะ
ที่ Rosebay Home Cooking Cafe ครับที่นี่เขาจะเป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหารที่จะแบบใกล้ชิดกับธรรมชาติมาก
อืม
มีทั้งแบบแปลงดอกไม้ที่คุณจอยแบบนั่งเด็ดเด็ดอยู่นะครับข้างหลังมีแปลงผักด้วยที่เขาปลูกไว้สำหรับทำอาหารด้วย
ค่ะ คือเราอยากจะมีบ้านที่เขาใหญ่เป็นสไตล์แบบนี้เลยอะเต๋อ
โอ้ยคุณอยู่บ้านที่กรุงเทพของคุณอะดีแล้วที่เขาใหญ่เนี่ยเขาสร้างไว้สวยๆเราจะได้มาคอยเช็คอินมาถ่ายลงถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ไง
แล้วอาหารเขาเป็นแนวไหนอะ
อาหารที่นี่ก็จะเป็นอาหารแบบทานง่ายครับเป็นอาหารจานเดียวพวกกะเพราพวกข้าวผงข้าวผัด
ค่ะ กะเพราใช่ป่ะนี่เราเด็ดกะเพรามาแล้วเดี๋ยวเราเอาไปให้เขาผัดเลยดีกว่า
เดี๋ยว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 คุณเด็ดมาถูกปะเนี่ยไม่ใช่มั่วซั่วนะ
ถูก เออนี่คุณดูดิกะเพราหรือลาเวนเดอร์คุณดูดิ คือบรรยากาศร้านน่ารักมากเนาะแล้วชอบที่ความเป็นครัวเปิดเขาอะค่ะเหมือนแบบมีคนในครอบครัวทำอาหารให้ทานอะแล้วเวลาได้ยินเสียงกระทะตะหลิวมันแบบอืมมันรู้สึกมันต้องอร่อยอะ
ครับ อืม เนาะ อ่า ไม่ใช่แค่เสียงครับพอกลิ่นมันโชยมาแล้วมันแบบกระตุ้นความอยากอาหารเนาะ
เริ่มเลยดีกว่า
เริ่มเลยไหม
สวัสดีครับ
อุ้ย
อ๋อสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีคร
ับสวัสดีครับ
ค่ะคุณต่า
ับ
คุณต่ายนะครับ
ยโอ้โห
ข้าวผัดปูกับข้าวผัดกุนเชียงมาครับสวัสดีครับพี่เต๋อ
ค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ครับ
จอย
ร้านน่ารักมากเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยค่ะ
ขอบคุณครับพอดีตอนเคยได้ไปเรียนที่ออสเตรเลียแล้วก็อยู่ ตำบลเนี้ยตำบล
รสเบย์
โรสเบย์อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งก็นามสกุลเก่าผมอะนามสกุลกุหลาบ
อ๋อ
อ้าว
อ๋อเหรอครับ
อ่าก็เลยมารวมกันเป็นเป็นโรสเบย์พอดีครับ
โอ
อ๋อเป๊ะ
คร
้
เลยัเนาะเป็นความตั้งใจป่ะครับที่ทำให้บรรยากาศมันดูเหมือนเป็นแบบ
บ
home cooking อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับเป็นความตั้งใจแบบให้ทำให้แบบ cozy cozy แบบ
ครับ
ให้นั่งสบายอะไรเงี้ยครับแล้วก็มองเห็นแบบธรรมชาติ
อ๋อ แล้วทำไมเอาคุณต่ายถึงเลือกทำเมนูที่เป็นแบบเป็นเมนูทานง่ายอย่างพวกกะเพราอย่างข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือกะเพราเนี่ยของผมปลูกเองสวน
นี่
อยู่รอบรอบรอบร้านเป็นปลูกเองทำเอง
อ๋อ
แต่ว่าโดยส่วนตัวน่าจะเป็นคนชอบเมนูประมาณนี้ด้วยไหมคะ
ใช่ใช่ครับชอบแบบทานง่ายๆอะไรเงี้ยครับ
โอ้โหคุณต่ายจัดมาให้เต็มขนาดนี้นะครับทางรายการของเราก็มีของมอบให้ด้วยครับน้องทีมงานครับ นี่ เราก็มีน้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์หอมกลิ่นปลาทะเลถึงรสชาติอาหารอร่อยโดดทั่วไทยนะครับมามอบให้กับคุณต่ายด้วยครับ ไว้เพิ่มความอร่อยนะครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่เต๋อพี่จอยนะครับเชิญ
ะ
ครับ
ทานอาหารให้อร่อยนะครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณคร
สวัสดีคร
ค่
ับั
บ
ะโอ้ยคือเริ่มจากจานของจอยเลยนะคะนั่นก็คือข้าวกะเพราคลุกหมูกากหมูค่ะคือต้องบอกว่าเขาว่ากากหมูอ่ะเจียวใหม่ทุกวันเลยนะคะเขาจะใช้หนังหมูส่วนที่แบบติดมันทำให้แบบมันไม่แห้งเกินไปไม่มันเกินไปแล้วมันก็หอมด้วยความที่เหมือนเขาเก็บกะเพราสดๆอ่ะก็คือมันจะหอมมากแล้วเขาทำแบบรสชาติจัดจ้านอ่ะเข้มข้นแบบเผ็ดเค็มอะไรกำลังดีเลยคุณต้องลองชิม
อ่า ครับ ครับ อ๋อเหรออ๋อ ครับ ครับ อืม ฮะ ครับ อืม นี่ของคุณกะเพราหมูไปแล้วเดี๋ยวของผม
ค่ะ
ทีเด็ดเลยครับข้าวผัดกะเพราปูไข่ดาวคือปูก็คือมาเป็นก้อนใหญ่ๆแน่นๆเลยนะครับแล้วก็ทีเด็ดเคล็ดลับของเขาคือซอสกะเพราเขาเนี่ยมันจะมีความแบบเข้มข้นมากเป็น
อืม
สูตรลับของทางร้านเลยและที่ขาดไม่ได้ครับคือน้ำปลาแท้เพิ่มความหอมแล้วก็รสชาติที่กลมกล่อม
อืม
สีเหลืองสวยเลย แล้วเขาผัดจนแบบซอสเนี่ยเข้าไปในเนื้อปูนะ
อืม ค่ะ
รสชาติดีมาก
ซึ่งแบบปูเขานะคะส่งตรงมาจากอ่างศิลาเพราะฉะนั้นสดแน่นอน
รสชาติกะเพราที่เข้มข้นเนี่ยแบบซึมเข้าไปในเนื้อปูเลยแล้วปูเองก็มีความหวานอยู่แล้วด้วยเป็นก้อนอร่อยมากหอมกลิ่นน้ำปลาแท้ขึ้นมาเลย
เนาะ อืม อืม
แล้วไข่ดาวเด็ดมากนะครับเป็นไข่แฝดเป็นการบ่งบอกว่าเฮ้ยคุณไม่ได้คนธรรมดานะคุณพรีเมียมนะ
เฮ้ยเรา
อ่า
มีฟองเดียวอ่ะดูด้อยเลยอ่ะแต่ของเราก็มีปูเหมือนกันจ้ะ
อะไรครับอุ๊ย
ของเราเป็นข้าวผัดปูซึ่งข้าวผัดเขาอยากให้คุณผู้ชมดูนะคะคือตัวข้าวเขาอะมันแบบมันร่วนมากแล้วสีมันก็แบบเหลืองสวยเพราะเขาใส่ผงกะหรี่ไปด้วยแล้วปูอย่างที่บอกค่ะมันเป็นแบบก้อนๆเลยอ่ะซึ่งแบบข้าวผัดก็คือดีมากเหมือนที่เต๋อบอกเขาข้าวผัดนะมันจะยิ่งแบบหอมกลิ่นกะเพราแล้วมันมีความร่วนอ่ะแต่ของคุณดูดีมากนะ
อืม อืม ของผมดูดีสุดคุณข้าวผัดปูใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมคือข้าวผัดกุนเชียงและไม่ธรรมดาดูกุนเชียงครับมาจากปากช่องขึ้นชื่อเลย
อืม
จะมีความหวานมีความแบบนุ่มกำลังดีด้วยหรือถ้าอยากทานอะไรง่ายๆแบบทานเล่นๆก็นี่ก็มีครับอันนี้ก็ขึ้นชื่อเขาเหมือนกันนะครับคือมันหวานฟราย
เออ อ่า ค่ะ
ถ้าทานกับน้ำพริกเผานี่เด็ดมากเลย
อุ๊ยมันดูดีมากเลยอ่ะ
เนาะคุณผู้ชมก็สามารถมาทานอร่อยๆแล้วก็อยู่ท่ามกลางหุบเขาลมเย็นๆสบายๆที่นี่ได้นะครับที่ Rosebay Home Cooking Cafe นะครับก็เปิดตั้งแต่
ค่ะ
เก้าโมงถึง หกโมงเย็นหยุดทุกวันอังคารนะครับร้านนะครับอยู่ที่กิโลเมตรที่สี่ถนนธนรัตน์อำเภอปากช่องอยู่ตรงข้ามกับซอยโรงเรียนบ้านนาเลย
ค่ะสาวๆที่ชอบถ่ายรูปนะคะจริงๆถ้าเกิดว่าใส่ชุดสไตล์วินเทจมาก็จะเข้ามากเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้เต๋อเราพร้อมที่จะไปถ่ายรูปกับไฟแล้ว
แหมว่าจะต้องมีกิจกรรมถ่ายรูปถ่ายรูปนี่โอ้โหคุณดีดขึ้นมาเลยนะตื่นเต้นขึ้นมาเลย
เต๋อ ดูเราแต่งตัวเราควรจะไปถ่ายรูปกับไฟ
พุทธเอาไปเติมพลังก่อนเดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน
โอเค
สนับสนุนโดยบริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชน ผู้จำหน่าย World Gas มาต้องมนต์ท่ามกลางขุนเขาที่งาน Forest of Illumination ที่จะทำให้คุณหลงรักเขาใหญ่ยามค่ำคืนเพิ่มขึ้นแน่นอน ดื่มด่ำไปกับแสงสีเสียงทั้ง เจ็ด เส้นทาง ที่จะเปิดประสบการณ์เดินป่ารูปแบบใหม่ของคุณ รับรองว่าตื่นตาตื่นใจได้ภาพสวยๆแน่นอนค่ะ
โอ้
โอ้ยคุณ
ยคุณ คือไฟอลังการมากอะคิดถึงงานไฟที่ญี่ปุ่นเลยอะ
สวยมากเลยคือตอนนี้เราไปญี่ปุ่นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เรามาที่เขาใหญ่กันก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
กับงานนี้ครับ ชื่องานว่า Forest of Illumination ที่เขาใหญ่นะครับเขาจัดขึ้นที่คีรีมายากอล์ฟรีสอร์ทแอนด์สปานั่นเอง
ค่ะ
คือเขาจะมีคอนเซปต์ด้วย คอนเซปต์คือรวมผืนฟ้ากับผืนป่าให้เป็นหนึ่งเดียวกัน
ยังไง โอ้ยคอนเซปต์ดีแล้ว
เนาะ
feel นะคะเขาจะให้เราเหมือนแบบเป็นนักสำรวจค่ะเขาจะมีทั้งหมดเจ็ดโซนนะคะแล้วก็ให้เราได้ใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้ามี light and sound ด้วย
ครับ ฮะ ครับ พอคุณรู้คอนเซปต์ว่าเป็นนักสำรวจคุณเอาตะเกียงมาเลยเหรอ
อ่ะใช่เรามีลูกไฟด้วยนี่
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเนี่ยคุณเอาอะไรมาเยอะแยะขนาดนี้
อ่ะอันนี้วางไว้ก่อน
โอ้โหตายแล้ว
คุณมือถือ
อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะถ่ายให้แต่ว่าคือตรงนี้แค่อุโมงค์ทางเข้าสวยขนาดนี้แล้วนะครับซึ่งเราสามารถถ่ายเป็นภาพกว้างก็ได้เป็นภาพ
ค่ะ
wide shot เลยเห็นแบบข้างหลังเป็นดวงดาวเยอะๆหรือว่าจะถ่ายเป็นแบบเหมือนแบบใกล้ๆแบบเน้นคุณหน่อยแล้วก็ข้างหลังเป็นแบบเอาโฟกัสจะเป็น
อ่ะ
bokeh สวยๆเป็นแสง
เออ เฮ้ย
ๆเฮ้ยนี่ครับ มันมีเลเซอร์อยู่เฮ้ยคุณคุณ
เฮ้ย เฮ้ยคุณเจ๋งมากเลยอะ
<coughs>
มันเหมือนปล่อยหมอกมาเนาะ
เฮ้ยเออ
ดูดิแล้วก็เป็นเลเซอร์คุณดูต้นไม้ดิเฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห คุณ
เฮ้ยตื่นตาตื่นใจนะ
เนาะ สำหรับเส้นทางที่เราเลือกมานี่นะครับคือเส้นทางที่สามครับ Long Lost of Tales นั่นเอง
ค่ะ
ซึ่งเส้นทางนี้นะครับจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของนักเหล่านักเดินทาง
ค่ะ เออ
ผ่านแคมป์แห่งเงาคือตรงนี้นั่นเอง
ค่ะ
ครับ
คือแบบว่า feel อะค่ะเหมือนแบบว่าคนมาแบบ camping อะ
อืม
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเขาใหญ่เนอะพอมาเขาใหญ่ก็จะนึกถึงการแคมปิ้งอะอ้าวเขาไปไหนกันแล้ววะ
ครับ อ่า ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเขามานี่มาแล้วเขามาแล้วนี่พอมีคนโผล่มาเราต้องทำเนียนเป็นพวกเดียวเขาเฮ้ยให้เหมือนว่าเอ้ยว่าไงเพื่อนเออเนี่ยเขาเรียกเออ
เฮ้ยคุณ เฮ้ย เฮ้ ย
โอ้โห
และนี่นะคะคือเส้นทางที่สี่ค่ะกับ
นี่ครับ
Flame of Hope นะคะตรงจุดนี้ค่ะเขาจะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะแล้วก็ฉายเรื่องราวที่เป็นเหมือนวัฏจักรของธรรมชาติค่ะมีทั้งแบบว่าความสมบูรณ์เนาะมีไฟป่ามีสัตว์ป่าหนีและสุดท้ายนะก็มีฝนตกลงมาแทนความชุ่มชื้นแล้วก็การเติบโตขึ้นใหม่ค่ะ
อืม ครับ อืม อ่า อืม ดูแล้วเราเข้าใจธรรมชาติมากขึ้นเนาะแต่ว่าถ้าเราอยากมากกว่าเข้าใจธรรมชาติคืออยากได้ภาพสวยๆมุมนี้ด้วยต้องจัดเลนส์วายไปเลยครับเลนส์วายภาพกว้างๆเนี่ยคุณยืนอยู่เนี่ยนะแล้วเห็นแบบป่าเห็นสัตว์เห็นฝนเห็นเนี่ย
ใช่ ค่ะ อย่างนี้เหรอ เออ
ด้านล่างจริงๆพื้นก็จะมีสีเขียวๆเป็นแบบเหมือนอารมณ์คล้ายๆหิ่งห้อย
เออ
อะไรอย่างงี้ด้วยสวยมาก
โอ้
โอ้โหนี่ครับ
ยเจ๋งมาก
และนี่ก็คือเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยครับ คือเส้นทางที่ เจ็ด Message from the Star นั่นเอง
ค่ะ โอ้โฮ
ดู โอ้โห สวยงามมาก คือเขาจะบอกเล่าเรื่องราวของหุบเขามายานะครับ
อืม
ผ่านทางเทคนิคการบินโดรนที่แบบใช้ไฟด้วย
ค่ะ
สวยงามมาก มีเลเซอร์เลเซอร์ โอ้โห อลังการมาก
คือตื่นตาตื่นใจมาก ซึ่งเส้นทางการดูไฟของเขานะคะ ก็เรียกว่ามีหลากหลายเส้นทางเลยแต่คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวว่าจะแออัดนะคะเพราะว่าพื้นที่ใหญ่มาก
อืม ครับ อืม
แล้วก็จำกัดแค่รอบละ สี่สิบ คนเท่านั้นค่ะ
ใช่ครับ ขับตรงมาเลยครับ เขาใหญ่ครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
อืม
กับงาน
ค่ะ
Forest of Illumination นะครับจัดขึ้นที่คีรีมายากอล์ฟรีสอร์ทแอนด์สปาครับ
อืม ค่ะ
ก็ค่าเข้า สามร้อย บาทเท่านั้นนะครับถึงวันที่
เออ
ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะครับ รีบแวะเข้ามาครับ ไม่ผิดหวัง
ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่มีแค่การดูไฟนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมมาก่อนพระอาทิตย์ตกดินค่ะเขามีสวนดอกไม้คอสมอสที่สวยมากๆเลยนะคะ
ครับ อืม
กับโซน The Secret Garden ค่ะ
โอ้โห ต้องบอกว่าทริปนี้เป็นทริปที่แบบประทับใจมากเลยเนอะ คือมาเขาใหญ่แล้วครั้งนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วมีอะไรประทับใจเยอะมากๆเลยครับ
เออ ค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับ ที่พักสวยๆ ท่ามกลางหุบเขานะครับ จาก Lacol Khaoyai ครับโอ้โห
ค่ะ
สวยมากจริงๆ นอกจากจะสวยแล้วเนี่ย ยังมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมาก ทั้งสระว่ายน้ำ
อืม
floating breakfast ก็มีด้วย
ค่ะ หรือว่าโซนผ่อนคลายเลยนะคะ กับวาลิน Wellness Club ค่ะ ซึ่งเขามีทั้งแบบออนเซ็นซาวน่า
อืม
ห้องเกลือบำบัด ห้องนวดบำบัด รับรองว่าอยู่แล้วสบาย
โอ้โห
happy มากค่ะ
โอ้โห วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ใครอยากชมภาพสวยๆของงานในวันนี้แล้วก็ที่ต่างๆที่เราไปมาในเขาใหญ่นะครับ
ค่ะ
รอชมใน ไอ จี คุณจอย เดี๋ยวคุณจอยจะ
เราจะเสียสละลงเอง
คุณไม่ได้เสียสละคุณมีรูปเยอะมาก โอ้โหสวยมาก
<laughs> โอเคค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ เราจะได้ไปดูไฟกันต่อ
ครับ ครับ Message from the Star วันนี้เราลาไปกับความสวยงามของโดรนแล้วก็ไฟจากท้องฟ้านะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ
วู้ เฮ้ย หัวใจ
เฮ้ย
เสาร์หน้าตามเปรี้ยวปากไปสูดโอโซนที่เขาใหญ่ เที่ยวสวนดอกไม้สไตล์ญี่ปุ่น ต่อด้วยคาเฟ่อาหารอีสานสุดแซ่บ ปิดทริปนอนดูหนังรับลมหนาว พลาดไม่ได้เลยนะคะ